คุณหมอครับพอพูดเมื่อกี้นึกอีกเหมือนกันว่าหลายๆครั้งเนี่ยเด็กอ่ะมักจะเลือกกินถูกไหมฮะยุคนี้ยุคสมัยเนี้ยอย่างผักพอพูดว่าเป็นผักเป็นอะไรเนี่ยเราค่อนข้างจะเลี่ยงหลีกเลี่ยงจะพยายามกินเนื้อกินของอร่อยอ่ะในความรู้สึกผักมันไม่อร่อยตรงนี้จะเริ่มยังไงกับเด็กเนี่ยฮะคุณหมอ
เรา ลงไปทำงานกับโรงเรียนนะครับ
ครับ
เรา พบหลาย finding ที่น่าสนใจมากนะครับอันที่หนึ่งก็คือว่า สิ่งที่ผู้ปกครองกับคุณครูเนี่ยเชื่อ และกระทำให้เขาเห็นและพูดให้เขาฟังเนี่ยส่งผลมากกับสิ่งที่เขาจะชอบหรือไม่ชอบนะ หลายๆคนเด็กเนี่ยกินไส้กรอกกินหมูปิ้งกินแต่น้ำอัดลมนี้ อันตรายมากนะครับมาโดยตลอด แต่พอเราเริ่มลงไปทำงานคุณครูเริ่มเล่าให้ฟังมีสตอรี่เล่าให้ฟังว่าอ๋อเนี่ยนะ ลูกอาหารนี่มันดียังไงกับตัวหนู
อืม
แล้วดียังไงกับสิ่งแวดล้อมนี่นะเด็กไทยสนใจสิ่งแวดล้อมนะแม้กระทั่งรุ่นใหม่ๆเนี่ยอย่า underestimate ไม่ได้เลยนะครับพอเขาได้ฟังเรื่องพวกนี้เนี่ยเขาเริ่มกลับไปเริ่มชอบนะ
อืม
แล้วเด็กมาให้สัมภาษณ์เราจำได้วันนั้นว่าเด็กสักป.5 มั้งป.4 ป.5 เขาบอกว่าใหม่ๆเขาก็ไม่ชอบเต้าหู้เลยแต่พอเขาฟังเรื่องราวบ่อยๆหลายๆครั้งแล้วลองได้กินมื้อนึงยังไม่ค่อยเท่าไหร่พอ2มื้อ3มื้อเรื่อยๆเขาเริ่มชอบเขาพัฒนาทัศนคติเชิงบวกต่ออาหารได้แล้วเขาก็เริ่มที่จะกินได้แล้วตอนหลังก็เริ่ม
ครับ
enjoy
อืม
ก็มีกิจกรรมให้มานั่งลองทำอาหารดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ให้พ่อแม่ช่วยคุยด้วยนี่อันที่หนึ่งครับ
ครับ
นั้นหมอว่าเด็กเนี่ยเขาจะมองคนที่เขารักเนี่ยเป็นแบบอย่าง
อืม
นะแล้วเด็กบางคนเนี่ยถึงขนาดกลับมาบอกเราเลยว่า คุณหมอช่วยไปคุยกับแม่หนูหน่อยเพราะว่าแม่หนูกินไส้กรอกวันหนึ่งเป็น10ชิ้นเลย
ครับ
นะไส้กรอกร้านสะดวกซื้อ
อืม
อยากให้ช่วยไปคุยเพราะหนูอยากจะปรับอาหารที่บ้านด้วยนี่เด็กมาพูดนะเด็กประถม
อืม ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรื่องราวหรือสตอรี่ที่เราเล่าเนี่ย กับสิ่งที่เราทำให้เห็นเนี่ยสำคัญมากนะครับสองเนี่ยนะครับ ก็คือว่าการได้ทดลองนะฮะผู้ใหญ่เนี่ยอย่างพวกเราเนี่ยบางทีคนที่จิตใจกล้าแข็งหน่อยเนี่ยฟังเรื่องที่ดีแค่ไม่กี่ครั้งเนี่ยเราปรับพฤติกรรมเราได้เลยนะ
อืม
บางคนอาจจะใช้เวลาสักหน่อยหนึ่งนะครับแต่เด็กเขาพบว่าสิ่งที่จะทำให้เด็ก
ครับ
ปรับได้ดีที่สุดก็คือการจะต้องมีประสบการณ์ตรง นะครับก็คือได้ลองกินอาหารชนิดนั้นๆที่เขาบอกว่าดีเนี่ย
ครับ
ก่อนเพราะการลองก็คืออย่าลองด้วยการบังคับต้องเล่าสตอรี่ให้มันสวยงาม
อืม
ดูซิกีฬาแข็งแรงเนี่ย นะเป็น Iron Man เป็น Olympic Medalist อย่างเงี้ยก็สามารถจะกินวีแกนได้เด็กก็จะค่อยๆปรับทีละนิดทีละนิดโดยไม่บังคับ
อืม
ก็จะชอบมากกว่า มันมีอันนึงน่าสนใจมากคุณเบลก็คือว่าเราลองให้เด็ก กินเนื้อสัตว์
ครับ
กับกิน อาหารพืชอย่างเช่นแครอทหรือว่าบรอกโคลีนะแต่ว่าให้เขาเคี้ยวนานๆเคี้ยวหลายๆครั้งนะครับ
อืม ครับ
คือพอให้เขากินเนื้อสัตว์แล้วเขาเคี้ยวให้เกิน30ครั้งก่อนจะกลืน เด็กหลายคนเนี่ยคายนะ เด็กจะรู้สึกว่ามันเหม็น
ก็เหรอฮะ อืม
ใช่ ปกติลองนับตัวเองว่าเราเคี้ยวอาหารกี่ครั้งคน
เราเคี้ยวน้อยมากครับคุณหมอเดี๋ยวนี้เราแทบจะกลืนเลย
ใช่คือจริงๆอ่ะเราเวลาเราอยากจะกินอะไรเราไปสั่งข้าวมันไก่
ฮะ ครับ
แต่เวลาเราตักข้าวมันไก่ในปากอ่ะเราไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคือข้าวมันไก่
อืม
เพราะว่าเราก็คิดถึง โปรเจกต์ของเราเราก็คิดถึงเรื่องงานที่เรายังค้าง
ครับ
ใช่ไหมคิดถึงเรื่องที่บ้านแต่ไม่รู้ว่าอะไรปากแต่ถ้าเราลองเคี้ยวเกิน30 ครั้งเนี่ย
อืม
เราจะได้รับรู้รสชาติอาหารที่แท้จริง
ครับ
เด็กแบบรู้สึกเหม็นเขาบอกรู้สึกเหม็นมากแล้วเขาก็จะคาย แต่ผักที่เขาไม่ชอบเขาได้เคี้ยวผลไม้เคี้ยวเรื่อยๆนั่นก็หอมมันอร่อยเพราะฉะนั้นนี่ประเด็นหนึ่งนะครับที่หลายหลายชาติที่เป็นนักวิจัยที่ทำงานใกล้เคียงกันเนี่ยนะเริ่มลองไปฝึกเด็กลองได้เคี้ยวนานๆเคี้ยวหลายๆครั้งเนี่ยพบว่าเด็กจะได้รับรู้รสชาติที่แท้จริงของอาหารแล้วหมอเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยเรามีความสามารถที่จะบอกได้ว่าอะไรดีกับเรา
ครับ ครับ อืม
ถ้าเรามันจริงๆถ้าเราอยู่กับการกินอยู่กับอาหารที่เราเคี้ยวจริงนะเราบอกได้
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นทริคที่เราทำงานกับเด็กๆนะครับ
ครับ